เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปรางวัลในงาน The Best FIFA Football Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจัดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับและใครครับได้รางวัลอะไรไปกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต้องบอกเลยว่ารางวัลนี้นะครับมอบให้ทั้งนักฟุตบอลหญิงและนักฟุตบอลชายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะพูดทั้งหญิงและชายเลย เริ่มที่รางวัลแรกเลยแล้วกันนะครับเป็นรางวัลใหญ่ของงานเลยนะครับนั่นคือรางวัล The Best FIFA Men Player นะครับหรือนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมนะครับคนที่คว้ารางวัลนี้ไปนั่นก็คือริโอเนลเมสซี่จากเปแอสเชนะครับคว้ารางวัลนี้ไปซึ่งต้องบอกว่าเป็นสมัยที่ สอง แล้วนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยคือคว้าในปี สองพันสิบเก้า มาแล้ว ส่วนในฝั่งของทางนักฟุตบอลหญิง หรือ The Best FIFA Women Player ตกเป็นของอเล็กเซียปูเตยาสนะครับจากบาร์เซโลนานะครับคว้ารางวัลนี้ไป และอีกรางวัลนะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับหรือ The Best FIFA Men Goalkeeper คนที่คว้ารางวัลนี้ก็เป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่านะครับคว้ารางวัลนี้ไป ส่วนฝั่งทางของนักฟุตบอลหญิงนะครับ The Best FIFA Women Goalkeeper นะครับหรือนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นเมรี่เอิร์ฟนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คว้ารางวัลนี้ไป หลังจากพาทีมชาติอังกฤษนะครับคว้าแชมป์ยูโรฟุตบอลหญิงได้สำเร็จนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และอีกรางวัลนะครับโค้ชทีมฟุตบอลชายยอดเยี่ยมนะครับหรือ The Best FIFA Men Coach คนที่คว้ารางวัลนี้ก็คือริโอเนลสโกรารีผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินานะครับก็คว้ารางวัลนี้ไป โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสมควรแล้วครับกับรางวัลนี้นะครับพาอาร์เจนคว้าแชมป์โลกนะครับส่วนฝั่งทางโค้ชหญิงนะครับหรือ The Best FIFA Women Coach เป็นของซารีนาวิกมันผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับก็คว้ารางวัลนี้ไป หลังจากพาทีมชาติอังกฤษนะครับคว้าแชมป์ยูโรฟุตบอลหญิงได้สำเร็จนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนอีกรางวัลนะครับพุตกัตอวอร์ดนะครับหรือรางวัลประตูยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นมาชินโอเร็กซี่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นนักฟุตบอลพิการชาวโปแลนด์นะครับคว้ารางวัลนี้ไป
ต้องบอกเลยว่าจากยานอากาศอย่างสวยเลยนะครับลูกนี้
และอีกรางวัลนะครับรางวัลแฟร์เพย์เป็นลูก้าโรโชชวิรีนะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเป็นนักฟุตบอลชาวจอร์เจียนะครับจากสโมสรเคโมเนเซ่นะครับก็คว้ารางวัลนี้ไป โดยเหตุการณ์ที่ทำให้พี่แกได้รางวัลนี้นะครับนั่นก็คือมันมีอยู่นัดหนึ่งนะครับนักเตะฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกปะทะนะครับแล้วเกิดการช็อกแล้วก็ลงไปชักที่สนามนะครับแล้วก็เหมือนจะมีการกัดลิ้นท้ายพี่แกนะครับเป็นคนวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยพยายามไม่ให้นักเตะคนนั้นนะครับกัดลิ้นตัวเองสุดท้ายพี่แกทำสำเร็จนะครับนักเตะคนนั้นไม่กัดลิ้นตัวเองสุดท้ายทีมแพทย์ก็มาช่วยเหลือทันนะครับและอีกรางวัลนะครับเป็นรางวัลฟีฟ่าแฟนอวอร์ดนะครับหรือแฟนบอลยอดเยี่ยมซึ่งบอกเลยว่ารางวัลนี้นะครับเป็นแฟนบอลทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนขึ้นมารับรางวัลนี้นะครับก็คือการอสตูราปาสกวนนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณปู่คนนี้นะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้อาร์เจนตินาเลยนะครับตามเชียร์มา สี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนมารับรางวัลฟีฟ่าแฟนอวอร์ดนี้ไป แล้วก็ยังมีอีกรางวัลนะครับเป็นรางวัลพิเศษนะครับมอบให้กับเปเล่ตำนานนักฟุตบอลชาวบราซิลนะครับที่เพิ่งเสียชีวิตไป
โดยในงานนะครับก็เป็นมาเรียอาโออินะครับภรรยาของเปเล่นะครับขึ้นมารับรางวัลนี้แทน
นอกจากรางวัลส่วนตัวต่างๆแล้วนะครับในงานนี้นะครับเขายังจัดทีมยอดเยี่ยมชายด้วยนะครับหรือ FIFA FIFPro Men World Eleven ซึ่งบอกว่าจัด สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดแห่งยุค สองพันยี่สิบสอง มานะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นทีโบกูตัวนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับกองหลังนะครับมีอาราฟฮาคิมีจากเปแอสเชครับแล้วก็ชูอัลคันเซโลจากแมนซิตี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยบาเยิร์นยืมตัวไปอยู่นะครับแล้วก็มีเฟอร์จิลฟานไดนะครับจากลิเวอร์พูลส่วนกองกลางนะครับมีเควินเดบรอยนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลูก้าโมดริชจากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ คาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนทางด้านของกองหน้านะครับมีโรนัลโดเมสซี่นะครับจากเปแอสเชนะครับคริสเตียนเอ็มบาเป้จากเปแอสเชนะครับแล้วก็เบนเซม่าจากเรอัลมาดริดนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนะครับโหดทุกคนเลย ทางฝั่งของทีมยอดเยี่ยมหญิงก็มีเหมือนกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมขอไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ากลัวอ่านไม่ถูกนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับของทีมยอดเยี่ยมหญิงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมยอดเยี่ยมนี้นะครับมาจากการโหวตของนักเตะกันเองนะครับแล้วก็เขานับสถิติในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบางคนนะครับที่ฟอร์มไม่ดีในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับที่ไปติดนะครับบางคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยติดมาได้ไงนะครับเขานับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของรางวัลในงาน The Best FIFA Men Player Award โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนนะครับคู่ควรกับรางวัลทุกคนเลย ต้องรอดูนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับใครจะขึ้นมารับรางวัลอีกนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ